สวัสดีค่ะวันนี้ครัวหมูมิ้งมาชวนทำข้าวต้มนะคะใส่กุ้งและหมูสับค่ะเริ่มจากนำกระเทียมสับมาผัดกับน้ำมันให้มีสีเหลืองอ่อนนะคะ จากนั้นใส่หมูบดลงไปเลยค่ะ ผัดหมูให้สุกเลยนะคะ หมูสุกแล้วนะคะใส่กุ้งลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็ผัดนะคะให้กุ้งสุกค่ะ จากนั้นนะคะเราเติมน้ำเปล่าสะอาดลงไปนะคะให้ท่วมหมูและกุ้งขึ้นมานิดนึงนะคะ ตั้งไฟพอเขาเดือดนะคะเราก็นำข้าวสวยที่หุงแล้วนะคะใส่ลงไปประมาณ4ทัพพีค่ะ ปรุงรสด้วยซอสฝาเขียวนะคะ ซีอิ๊วขาวนิดหน่อยค่ะ ต้มต่ออีกสักพักหนึ่งนะคะ พอเขาเดือดนะคะเราก็ใส่ใบตั้งโอลงไปเลยค่ะ คนๆให้เข้ากันนะคะ แล้วเราก็จะรอเขาเดือดนะคะแล้วก็ยกลงเสิร์ฟได้เลยค่ะ ให้เขาเดือดสักพักหนึ่งนะคะแล้วก็ยกลงค่ะ นี่ค่ะเสร็จแล้วนะคะข้าวต้มหมูสับใส่กุ้งนะคะเมนูนี้ง่ายมากๆเลยนะคะยังไงเพื่อนๆก็ลองไปทำทานกันดูนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามครัวหมูมิ้งนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ